Bioplastic ใช้เวลาในการย่อยสลายประมาณ 90 วัน พลาสติกแค่บางๆแบบถุงหิ้วนะคะก็ใช้เวลาถึง 450 ปีแล้ว กลุ่มของผู้สูงวัยกลุ่มนี้จะเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ ใช้ concept ของหลักสรีรศาสตร์เข้ามาช่วยทำให้ลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะเขาสามารถที่จะใช้งานสินค้าของเราได้ง่ายขึ้น ในประเทศที่กำลังพัฒนาแล้วก็พัฒนาแล้ว มีการบริโภคจำนวนมากขึ้นทุกปีนะคะ ตัว bioplastic เนี่ยโดย concept ของเขานะคะก็คือวัสดุที่ทำมาจากธรรมชาตินะคะเพื่อทดแทนพลาสติก เพราะว่าปัญหาของพลาสติกใหญ่ๆเลยก็คือว่าเขาใช้เวลาในการย่อยสลายนานมากนะคะ แค่บางๆแบบถุงหิ้วนะคะก็ใช้เวลาถึง 450 ปีแล้วนะคะ bioplastic ถ้าเป็นแบบมาจากแป้งนะคะไม่ว่าจะเป็นแป้งมันสำปะหลังหรือว่าข้าวโพดก็ตาม ใช้เวลาในการย่อยสลายประมาณ 90 วันนะคะ หรือก็คือ 3 เดือน ทั้งนี้เนี่ยถ้าเป็นวัสดุชนิดอื่นๆที่เอามาทำ bioplastic อะค่ะก็อาจจะมีเวลาในการย่อยสลายแตกต่างกันไป จุดเริ่มต้นของ Bioform นะคะมาจากตัวเองนะคะก่อนที่เราอยากจะทำ thesis จริงค่ะอยากรู้กระบวนการของ thesis ก็เลยไปทำเล่นๆแล้วก็บังเอิญไปจับในสาขาของไบโอเทคโนโลยีพออยากทำธุรกิจมันก็เลยเหมือนมีเรื่องนี้อยู่ในหัวค่ะก็เลยทำให้เราเริ่มต้นในเรื่องของ bioplastic ค่ะปัจจุบันบริษัท Bioform นะคะเราจับ สินค้าอยู่ 2 กลุ่มหลักนะคะก็คือ Category ที่เป็น Finished Good หรือว่า Finished Product ค่ะก็จะมีสินค้ากลุ่มที่เป็นบรรจุภัณฑ์นะคะได้แก่กล่องข้าวจานช้อนส้อมนะคะถ้วยน้ำหลอดดูดน้ำค่ะ อย่างที่เป็นกลุ่มภาชนะอาหารนะคะอย่างเช่นจานชามช้อนส้อมมีดแก้วน้ำแบบที่ใช้ในครัวเรือนภาชนะอาหารเด็กค่ะเช่นถ้วยน้ำเด็กชามอาหารเด็ก category ที่ 2 ก็คือเป็นกลุ่มของวัสดุตัวแรกก็คือ Bioplast Bioplast เนี่ยเป็นวัสดุที่ทำมาจากพืชกลุ่มที่2นะคะชื่อว่า Ecoplast เป็นวัสดุที่ทำมาจากธรรมชาติแต่ไม่ใช่พืชก็ได้แก่เอนไซม์จากจุลินทรีย์นะคะที่เขากินน้ำมันปิโตรเลียมเป็นอาหารหลังจากนั้นเราก็เลยได้รับรางวัลนะคะ Design Award ระดับประเทศไทย Design Award ระดับประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ DEmark Grand Prix ค่ะ ที่ทางแบรนด์เนี่ยโฟกัสในเรื่องของหลักสรีรศาสตร์อาจจะมาจาก2ส่วนค่ะส่วนหนึ่งคือด้วย passion ส่วนตัวที่ ชอบในเรื่องของงานออกแบบตั้งแต่เด็กแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ย ถ้าเราศึกษาข้อมูลเชิงลึกจริงๆกลุ่มของผู้สูงวัยอะค่ะเป็นกลุ่ม Aging Society เนี่ยปริมาณของกลุ่มนี้จะเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเนื่องจากว่ากลุ่มวัยตั้งแต่ 40-60 ปีมีปริมาณมากนะคะในทุกประเทศทำให้ในอนาคตอันใกล้นี้ Aging Society จะขยายขึ้นอย่างรวดเร็ว สินค้าเนี่ยที่ออกแบบผลิตมาค่ะจะตอบโจทย์กลุ่มช่วงอายุหลักเป็นส่วนมากนะคะก็คือตั้งแต่อายุ 10 กว่าขวบนะคะ 12 ขวบไปจนถึงอายุประมาณ 50-60 ปีนะคะส่วนกลุ่มผู้สูงวัยที่เขาแรงมือน้อยอยู่บ้านเองได้แต่ว่าเรื่องของการช่วยเหลือตัวเองอาจจะมีความสามารถในการได้ยินหรือว่าการใช้แรงมือนะคะน้อยกว่าคนในช่วงวัย 15-60 ปีค่ะอันนี้เราก็เลยใช้ concept ของหลักสรีรศาสตร์เข้ามาช่วยเพื่อที่ทำให้ลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะเขาสามารถที่จะใช้งานสินค้าของเราได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้ชีวิตสะดวกสบายมากขึ้นด้วยค่ะ ข้อคิดสำหรับคนที่ยังไม่ได้เริ่มทำธุรกิจและอยากมีนะคะก่อนอื่นอยากให้สั่งสมประสบการณ์ ในสักระดับหนึ่งก่อนเพื่อที่จะได้รู้ว่าเรามีความถนัดทางด้านไหนในการทำธุรกิจเนี่ยถ้ามองแค่ภายนอกเราอาจจะเห็นว่าโอ๊ยบริษัทนี้ก็ใหญ่บริษัทนี้ก็ดีบริษัทนั้นก็เติบโตใช่ไหมคะแต่ว่าในการทำงานจริงอะค่ะทุกงานแล้วก็ทุกธุรกิจมีปัญหาในการ operation เป็นเรื่องปกตินะคะฉะนั้นเราต้อง สั่งสมประสบการณ์เพื่อให้มีความสามารถในการรับมือจัดการกับเรื่องต่างๆนะคะประเด็นที่2ก็คือศึกษารายละเอียดของธุรกิจที่เราอยากจะทำค่ะว่ามีแง่มุมไหนบ้างที่เราจะต้องเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะอันนี้คือเรื่องที่ทุกธุรกิจต้องมีนะคะ